ครั้งที่ 82
มีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ เพราะเหตุว่าโดยมากท่านก็ทราบว่าเรื่องของอินทรีย์ เรื่องของธาตุ เรื่องของอายตนะ เรื่องของขันธ์ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทะ เรื่องของอริยสัจนั้น เป็นภูมิของวิปัสสนา เป็นภูมิของปัญญา แต่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นภูมิเฉพาะตอนที่ท่านเรียน เป็นส่วนของตำรับตำรา ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นภูมิที่จะให้ระลึกรู้ ตามความเป็นจริงของธรรมชาตินั้นๆ เพื่อละเพื่อคลาย
แล้วผมขออนุญาตท่านอาจารย์แล้วก็ ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะครับถ้า การที่ผมจะถามอาจารย์นี้ เป็นความเข้าใจของผมแทรกอยู่ด้วย แล้วก็อาจจะทำให้ท่านไม่พอใจหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับคือในกายาอาปานะบัพพะเนี่ยนะครับ ก็มีกล่าวถึงว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่าก็ดีไปแล้วสู่โคนไม้ก็ดีไปแล้วสู่เรือนร้างก็ดี ท่านกล่าวว่าอย่างนี้นะครับทีนี้ความเข้าใจของกระผมตรงนี้นะ เท่าที่อาจารย์เคยแนะนำว่าการศึกษานี้อย่าได้ข้ามพยัญชนะใดๆ กระผมก็ได้ฟังท่านอาจารย์บรรยายมาบ้างแล้วก็ประกอบกับ เท่าที่ผม พินิจพิจารณาดูแล้ว ในข้อความตรงนี้นะที่ท่านกล่าวว่าภิกษุไปแล้วสู่ป่า สู่เรือนว่างหรือสู่โคนไม้เนี่ย ที่จริงพระพุทธองค์ท่านไม่ได้รับสั่ง ให้ภิกษุนั้นไปสู่ป่าไปสู่โคนไม้หรือว่าไปสู่เรือนว่างที่ไหนเลยเป็นอัธยาศัยของบุคคลที่จะเป็นภิกษุก็ดีหรือฆราวาสก็ดีเมื่ออยู่ในห้องหับที่คับแคบและอุดอู้ เกิดความอบอ้าวขึ้นก็ย่อมจะออกจากห้องนั้นไปสู่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่ทีนี้คำว่าป่าเนี่ย เมื่อเรา ฟังดู ก็มีจิตคิดไปถึงว่าป่านี่คงจะเป็นป่าที่ ใหญ่โตแล้วก็มีสัตว์ร้ายมาก แต่ความจริงก็ผมพิจารณาดูแล้วคำว่าป่าเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ป่าอย่างนั้น สมัยก่อนๆนี่ก็ผมเด็กๆเนี่ย ข้างวัดเนี่ยก็เป็นป่า พอลงจากกุฏิไปไม่กี่ก้าวก็ถึงป่าแล้วนะครับอย่างนี้ก็เป็นป่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับคำว่า โคนไม้ ในวัดส่วนใหญ่เนี่ยก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่มาก โคนไม้ใหญ่ๆก็มีแล้วบางคนเขาก็ทำแคร่ขึ้นใต้โคนไม้นั้น แล้วก็เรือนว่างเรือนว่างในที่นี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คำว่าเรือนว่างที่ท่านแปลออกมานั้นน่ะเป็นเรือนชนิดใดแต่ในภาษาบาลีท่านใช้คำว่าศูนยาคาร ก็อาคารว่างก็ผมก็เลยเอาความหมายว่า อาคารว่างก็คือว่าศาลาวัดนั่นเอง คือว่าที่อยู่อย่างเนี้ยท่านออกจากกุฏิของท่านท่านก็ไปสู่ป่าคือใกล้ๆวัดนั่นแหละหรือว่าไปสู่โคนไม้ก็อยู่ในวัดนั่นเองหรือว่าไปสู่ศาลาก็อยู่ในวัดนั่นเองใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับท่านไม่ได้ไล่ให้ไปไหนเลยแต่ว่าทีนี้ความเข้าใจของ คนส่วนใหญ่พอได้ฟังอย่างนี้ก็มีความหมายไปอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า นั่งคูบัลลังก์นะนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรง ตรงนี้ก็มีความหมายอีกเหมือนกันว่าพระพุทธองค์ท่านไม่ได้สั่ง แต่ผมเองเนี่ยผมพบแขกนะครับแขกอินเดียนี่ที่เขาเข้าไปหาพระ คือตามปกติของเราเนี่ยเราเข้าไปหาพระเนี่ยเรานั่งคุกเข่ากราบบ้างหรือว่านั่งพับเพียบแล้วก็กราบบ้างแต่ว่าแขกนี่แกไปถึงนั่งขัดสมาธิแล้วก็ไหว้อย่างนี้นี่เป็นอัธยาศัยตามปกติของเขา ที่เป็นเช่นนี้อยู่นี่เป็นความเข้าใจของกระผมซึ่งจะผิดจะถูกประการใดก็ ท่านอาจารย์ช่วยกรุณาชี้ด้วยก็แล้วกันทีนี้พอมาถึงอีกตอนหนึ่งท่านก็บอกว่า ดำรงสติเฉพาะหน้าคำว่าดำรงสติเฉพาะหน้านี้ ก็เป็นคำที่ไม่ใช่ว่า สั่งเสริงอะไรหรอกเป็นแต่เพียงว่าท่านอบรมภิกษุว่าเมื่อเธอไปอยู่ในที่อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่เปล่าควรจะ ให้มีสติเพื่อพิจารณา อย่างนั้นอย่างนั้นต่อไปนี่ก็ผมเอาตรงนี้ก่อนว่าที่ผมเข้าใจอย่างนี้ผมเข้าใจถูกต้องตามพระธรรมวินัยหรือยังแล้วก็เดี๋ยวผมจะถามต่อใหม่นะครับ
การเจริญภาวนา คือสมถภาวนาทางหนึ่ง กับวิปัสสนาภาวนาอีกทางหนึ่ง สมถภาวนาเป็นการเจริญอบรมให้จิตสงบตั้งมั่น แต่ไม่ใช่เป็นการให้รู้ลักษณะของนามและรูปที่ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าจิตจดจ่อตั้งมั่นอยู่ที่อารมณ์เดียว เพราะฉะนั้นอานาปานสติ เป็นสมถภาวนาก็มี แล้วก็ที่เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานก็มี แต่ลักษณะการเจริญต่างกัน สำหรับอานาปานสติที่เป็นสมถภาวนานั้นมุ่งให้จิตสงบ แต่เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนั้น จุดประสงค์เพื่อการรู้ชัด เพื่อปัญญาที่ไม่ยึดถือนามและรูปใดๆว่าเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นลมหายใจเป็นสิ่งที่มีจริง สติสามารถที่จะระลึกรู้ลักษณะของลมว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นแต่เพียงรูปชนิดหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นในมหาสติปัฏฐานสูตร ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เริ่มด้วยอานาปานสติ เห็นกายในกาย ไม่ใช่เพื่อให้ตั้งมั่นจดจ่อถึงขั้นอัปปนาที่จะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานหรือปัญจมฌาน ภิกษุไปสู่ป่า ไม่ได้บอกว่า ต้องไป แต่เป็นอัธยาศัยของบุคคลที่เคยเจริญสมาธิมาแล้ว ก่อนการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเจริญสมาธิมีมาก การใฝ่หาความสงบของใจก็มีมานานแล้ว เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่ไม่ได้เคยฟังธรรม ก็เจริญอานาปานสติ หรือว่าเจริญสมถภาวนามามากมาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่บุคคลใดก็ตาม เคยเจริญสมาธิ คนอื่นจะยับยั้งหรือห้ามได้ไหมคะ บางท่านเนี่ยค่ะ พอตื่นขึ้นมาก็ระลึกแล้วพุทโธ เป็นอัธยาศัยทีเดียวอบรมมาตั้ง10 ปี 20 ปี ไม่ได้ห้าม แต่ว่าสติตามรู้ แม้แต่ที่นึกอย่างนั้นก็เป็นเพียงนามชนิดหนึ่ง นั่นเป็นการเจริญสติปัฏฐาน การนึกว่าพุทธ ก็เป็นการนึก เพราะฉะนั้นเวลาที่นึก จะนึกเรื่องอื่นตั้งสารพัดอย่าง ที่ไม่ใช่พุทโธ สติก็ยังตามระลึกรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอกุศลวิตก คิดไปในเรื่องต่างๆ ด้วยความชอบใจ ด้วยความไม่ชอบใจ สติก็ตามระลึกรู้ว่าเป็นนามชนิดหนึ่ง ก็ยังตามระลึกได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่นามที่เป็นกุศลระลึกถึงพระพุทธคุณเกิดขึ้น ผู้เจริญสติมีหน้าที่ตามระลึกรู้ เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่ว่าการห้าม การบังคับ เป็นปกติทุกอย่าง เพราะเหตุว่าสตินั้นเป็นธรรมชาติที่ควรเจริญตามรู้ สิ่งที่เกิดปรากฏแล้ว เพราะเหตุปัจจัย เพื่อการรู้ชัด ไม่ใช่ไปบังคับไว้ ไม่ดูนาฬิกา ไม่ฟังวิทยุ นั่นเป็นการทำขึ้น ปิดบังนามและรูปที่เกิดปรากฏตามปกติ ปกติเป็นอย่างไร ไม่ใช่ตัวตน เป็นนามเป็นรูป มีการฟัง มีการเห็น มีการได้ยิน และสติก็ตามระลึกรู้ได้ทุกอย่าง เพราะว่าแต่ละบุคคลนั้นก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบุคคลที่เคยเจริญอานาปานสติ มามาก เวลาที่ฟังธรรมแล้ว จิตก็น้อมไปในการเจริญอานาปานสติ บุคคลนั้นไปสู่ป่า ไม่ได้มีคำบอกไว้ในพยัญชนะว่าต้องไป แต่ว่าบุคคลนั้นไป โคนไม้ เรือนว่าง แล้วก็พิจารณาลมหายใจ ไม่ได้บอกไว้ด้วย ว่าจะต้องถึงฌานขั้นนั้นก่อนขั้นนี้ก่อน เพราะเหตุว่าสติเป็นธรรมชาติที่ตามรู้ได้ทุกขณะ สติอาจจะระลึก รู้จิตที่กำลังสงบสติอาจจะระลึกรู้ปีติ สติอาจจะระลึกรู้สุขเวทนาสติอาจจะระลึกรู้ลักษณะของรูปหยาบหรือละเอียดที่เป็นลมหายใจในขณะนั้นก็ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมะในธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ว่าจุดประสงค์เพื่อการรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของสตินั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ บังคับบัญชาหรือว่าสั่งได้สร้างได้ว่าจะต้องทำให้เกิดขึ้นในสถานที่นั้นทำให้เกิดขึ้นในสถานที่นี้เป็นธรรมชาติที่เป็นใหญ่ในการระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ
ผมจะเรียนถามท่านอาจารย์ที่ได้ ฟังมาจากสำนักปฏิบัติบางแห่ง มีความว่า บางแห่ง ไม่ให้ต้องรู้รูปนามไม่ทั่วถึงทุกรูปทุกนาม ให้รู้นามใด นามหนึ่งที่เฉพาะรู้ง่ายๆเช่นนามหยาบๆเช่นกายานุปัสสนาเป็นต้น ที่เขาอ้างนี้อ้างว่า รูปนามเดียวรูปเดียวนั้น ถ้ารู้ได้ชัดเจนแล้วนามอื่นรูปอื่นก็ไม่จำเป็นต้องรู้อุปมาเหมือนว่า เกลือหลายเม็ดอยู่ในไห ถ้าเรา หยิบเกลือเม็ดหนึ่งเม็ดใดมารับประทาน รู้ความเค็มแล้ว ถ้ารู้นามใดนามหนึ่งว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นลักษณะของ อย่างนี้แล้วเหมือนกับเกลือเค็มแล้วไอ้เม็ดอื่นๆก็เค็มเหมือนกันไม่จำเป็นต้องรู้รูปนามทั่วไป
หมายความว่าเวลาที่รู้ความไม่เที่ยงความเกิดดับของนามและรูปนามใดรูปใดแล้วก็ทำให้รู้ทั่วไปถึงนามอื่นรูปอื่นด้วย เวลานี้ประจักษ์การเกิดดับหรือยัง เมื่อยังไม่ประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามและรูปปัญหาก็ควรจะถอยมาว่าเจริญอย่างไรจึงจะประจักษ์การเกิดดับของนามและรูป ขณะที่กำลังเห็นในขณะนี้รู้นามรู้รูปทางตาไหม การเห็นเป็นนามชนิดหนึ่งเป็นธรรมชาติรู้ชนิดหนึ่ง ไม่เหมือนธรรมชาติที่ได้ยิน การเห็นการได้ยินจะดับไปพร้อมกันได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่ว่าการประจักษ์การเกิดดับของนามและรูปแล้วก็จะทำให้รู้ทั่วถึงลักษณะของนามอื่นรูปอื่นด้วย ข้อสำคัญก็คือว่าเจริญอย่างไรจึงจะประจักษ์การเกิดดับของนามและรูป สติ เกิดขึ้นทีละขณะ จิตใดมีสติเกิดร่วมด้วยในขณะนั้น สติระลึกรู้ลักษณะของนามหรือรูปทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายหรือทางใจก็ได้เพราะเหตุว่าเป็นสภาพที่มีจริงๆเพราะฉะนั้นในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของอ่อน เดี๋ยวก็คิดนึกแล้วใช่ไหมคะ สติดับไหม สติก็ต้องดับไม่ใช่สติไม่ดับ สติระลึกลักษณะของเสียง ประเดี๋ยวความรู้สึกเป็นสุขก็เกิดปรากฏแล้ว สติดับไหมสติก็ต้องดับด้วยเพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่เป็นการเจริญอย่างสมาธิที่จะให้จิตจดจ้องโดยที่ว่าไม่ขาดตอนเลย ถ้าเป็นโดยลักษณะนั้นแล้วจะละการยึดถือว่าเป็นตัวตนไม่ได้ เพราะว่ายังคงจดจ้องติดต่อกันอยู่เรื่อยๆแต่ที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามและรูปได้เพราะว่าสติระลึกรู้นามรูปทีละลักษณะ สติระลึกรู้ลักษณะของได้ยินแล้วก็หมดแล้วก็ระลึกรู้ลักษณะของสุขแล้วก็หมดแล้วแต่ว่าเวลาที่หลงลืมสติก็หลงลืมสติไปเวลาที่ไม่หลงลืมสติก็แล้วแต่ว่าสติเกิดระลึกรู้ลักษณะของนามใดรูปใดในขณะนั้น เพราะเหตุว่าคำว่าปัจจุบัน หมายความว่าสติระลึกรู้สิ่งใดขณะใดขณะนั้นเป็นปัจจุบัน ชั่วขณะที่สติระลึกรู้เร็วมากแล้วก็หมดไปไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงใยถ้าจะหลงลืมสติก็เป็นเรื่องของผู้ที่ยังมีอวิชชาครอบงำยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหลงลืมสติแล้วก็มีการเจริญสติให้สติมีกำลังเพิ่มขึ้นเกิดบ่อยขึ้นเพื่อรู้ชัดในลักษณะของนามและรูป เพราะฉะนั้นสติไม่ใช่จดจ้องรู้ลักษณะของรูปใดนานๆหรือว่านามใดนานๆถ้าเป็นโดยลักษณะนั้นแล้วก็เป็นตัวตนที่จดจ้องซึ่งไม่มีโอกาสจะประจักษ์การเกิดดับของนามและรูปได้เลย เพราะเหตุว่ายังไม่ได้ละคลายความไม่รู้นามรูปที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เลือกได้ไหมคะว่าจะรู้ลักษณะของนามใดรูปใด นามรูปเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก่อนที่จะประจักษ์การเกิดดับปัญญาต้องรู้ถึงปัจจัยด้วย เพื่อละคลายมากขึ้น ถ้ายังไม่ละคลายเพราะเหตุว่ายังไม่รู้ปัจจัยแล้วก็หมดหนทางที่จะประจักษ์การเกิดดับของนามและรูป เพราะฉะนั้นเหตุผลต้องสมบูรณ์ เพียงแต่นามรูปปริเฉทญาณของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไปจงใจตั้งใจที่จะรู้เฉพาะนามนั้นนั่นเป็นลักษณะของตัวตนหรือเปล่า มีข้อสงสัยไหมคะ
ที่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นนั้น อาจารย์เคยกล่าวที่นี่บอกว่า ให้หยุดอยู่แค่เห็นนั้นเป็นไปไม่ได้ ต้องเลยไปถึงว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์แต่ก็ให้มีสติตามรู้ว่านั่นก็เป็นเพียงนามชนิดหนึ่ง แต่ ทางบางสำนักบอกว่าเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้นั้นไม่ใช่ว่าคำนี้เป็นคำของปุถุชนแต่เป็นคำของพระอรหันต์พระอรหันต์ ท่านสักแต่ว่าเห็นได้ และได้ยินได้ นะ ไม่มีคนแย้งไปว่าถ้าอย่างนั้นนะพระอรหันต์เดินไปก็คงเหยียบงู เหยียบคูถเพราะสักแต่ว่าเห็นไม่รู้ว่าเป็นงูเป็นคูถ เขาก็แก้ว่า พระอรหันต์มีวิธีสองเวลา มีเวลาปฏิบัติอยู่ก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นงูจริงๆเพราะว่าเวลานั้นอยู่ใน วิธีปฏิบัติของวิปัสสนา แต่ในขณะที่ออกมาแล้ว พระอรหันต์หรืออริยบุคคล ก็ไม่ได้กำหนด ทางวิปัสสนาอาจจะเดินไปไหนก็หลีกเลี้ยวอันตรายได้อย่างบุคคลธรรมดา ฉะนั้นข้อนี้ก็ดูเหมือนว่า ยังไม่ตรงกันนะกับคำอาจารย์
ดูเหมือนว่า ปัญญานี่ ไม่ใช่คมกล้าเลย โดยลักษณะนั้น เพราะเหตุว่าโดยการตรัสรู้ไม่มีสักขณะเดียวที่เป็นตัวตน เป็นนามเป็นรูปทั้งสิ้น การรู้ว่าเป็นคนเป็นสัตว์สภาพรู้นั้นมีจริงๆหรือเปล่าคะ เห็นพระพุทธรูปรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปสภาพที่รู้ความรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปนั้นน่ะเป็นความจริงไหมเป็นสิ่งที่มีจริงหรือเปล่าคะ เมื่อมีจริงไม่ใช่ตัวตนเป็นนามหรือเป็นรูป เป็นนามปัญญารู้หรือว่าอวิชชารู้ ที่รู้ว่าเป็นนามเนี่ยค่ะเป็นปัญญา นามทางตานั้นมีอะไรบ้าง แม้ในพระไตรปิฎกก็ได้ทรงแสดงไว้ว่ามีการเห็นมีความชอบไม่ชอบที่เนื่อง จากการเห็นด้วย ที่ปัญญาจะต้องรู้ชัดไม่ใช่ไปกดไปบังคับไว้ไม่ให้ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วปัญญาไม่มีโอกาสจะรู้เลยว่าขณะใดที่ความชอบเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยขณะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งแล้วก็ดับไม่ใช่ไม่ดับเพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่การบังคับสติ แต่เป็นการตามรู้ลักษณะของนามและรูปที่เกิดกับตนเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติจะเริ่มพิจารณารู้ลักษณะของนามและรูปแต่ละทางมากขึ้น เป็นต้นว่าทางหู ผู้เจริญสติก็จะเริ่มระลึกรู้ลักษณะของได้ยิน และต่อจากนั้นหรือว่าอาจจะระลึกรู้ลักษณะของเสียงก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่การเลือกจงใจยึดถือ สติปัฏฐานหนึ่งสติปัฏฐานใดตามใจชอบ
ผมขอ เรียนตามที่ทางโน้นเขา มีความเห็นว่าถ้าปล่อยให้ ไม่ว่าสักแต่ว่าเห็นให้เป็นเห็นให้เลยไปถึงชอบไม่ชอบนั้นใช้คำว่า ปล่อยให้กิเลสเข้ามาเมื่อกิเลสเข้ามาน่ะเป็นภัยอันตรายต่อวิปัสสนาอย่างยิ่งเขาชักตัวอย่าง ว่าคราวหนึ่งไปเดินวิปัสสนากำหนดที่ริมทะเล ไปพบสีผึ้งเก้าก้อนหนึ่ง เรือมันแตก ไอ้จิตคนที่เขาไปทำวิปัสสนานั้นนึกไปว่า สีผึ้งนี่ดีถ้าเอาไปบ้าน รอเป็นธงเป็นเทียน เรื่องแทนที่จะกำหนด เดินกลับไปเห็นของอื่นแล้วก็มีโลภะเกิดขึ้น เขาบอกว่าเวลานั้นวิปัสสนาเสียหมดเพราะเหตุว่าไม่สักแต่ว่าเดินกลับไปเห็นเห็นก็ไม่สักแต่ว่าเห็นกลับไปนึกว่าเอาเทียนไข เนี่ยไปรอเป็นเทียนขายเลยโลภะเข้าจึงว่าไปวิกำหนดในริมทะเลคราวนั้นเหลวหมดเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้คำบอกว่าไอ้คำว่าเห็นเนี่ยถ้าสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินแล้วก็เป็นการดีแน่เพราะป้องกันกิเลส
กลัวกิเลสมากนะคะ กลัวปริยุทธานะกิเลสแต่ไม่ได้กลัวอนุสัยกิเลสเลย อนุสัยกิเลสเนี่ยค่ะละเอียดมากเป็นเชื้อยังมีอยู่ในจิตตราบใดแล้วก็ที่จะละโลภะโทสะโมหะนั้นละไม่ได้ที่จะละโลภะโทสะหมดได้นั้นต้องดับอนุสัยกิเลสเป็นลำดับขั้นทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่ ฟังเผินๆ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น เป็น อินทรีย์สังวรทางตา จักขุนทรีย์สังวร ได้ยินสักแต่ได้ยินก็เป็นโสตินทรีย์สังวรเป็นอินทรีย์สังวรทางหู แล้วก็มนินทรีย์ล่ะคะ การสังวร มี6ทางไม่ใช่มี5ทาง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เวลาเห็นแล้ว เหตุปัจจัยที่จะให้ชอบมีใครบังคับความชอบว่าอย่าเกิดได้ มีใครบังคับได้ไหมคะ ไม่ได้ที่โลภะจะหมดสิ้นได้นั้นตามขั้นของปัญญาของการบรรลุอริยสัจธรรม แต่การเจริญสติเป็นการระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปที่เกิดปรากฏทางหนึ่งทางใดใน6ทางไม่ใช่5ทาง รู้จิตที่ประกอบด้วยโลภะ เดินไปตามชายทะเลเกิดโลภะแทนที่สติจะระลึกรู้ว่าสภาพนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ไปบังคับด้วยความเป็นตัวตน และเวลาที่โลภะเกิดเมื่อไหร่จะรู้ว่าโลภะนั้นเป็นนามธรรม ไม่ใช่ตัวตน
ตามสันนิษฐานของผมว่า นามที่เป็นโลภะไม่ต้องรู้เพราะ หัวข้อสอนข้างต้นบอกว่า รูปเพียงกายานุปัสสนาอย่างเดียว ส่วนโลภะน่ะอาจจะเป็นธรรมานุปัสสนาซึ่งธรรมานุปัสสนานี่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นของที่ละเอียดสำหรับคนที่มีปัญญาสุขุมคัมภีรภาพจึงเอามาเจริญวิปัสสนาได้แต่สำหรับคนสมัยนี้ควรจะ เจริญกายาจึงมาสันนิษฐานเอาว่าโลภะซึ่งเป็นนามชนิดหนึ่งของธรรมานุปัสสนานั้นน่ะไม่ต้องรู้ ก็ได้ถ้ารู้กายานุปัสสนาจนถึง ลักษณะเกิดดับแล้ว ก็รู้หมดเอาเองอย่างอุปมาเหมือนว่ารับทานเกลือหนึ่งเม็ดก็เค็มหมดทั้งไห รู้หมดทั้งทุกๆเม็ด
โลภะเกิดขึ้นไม่ต้องรู้ จะละการที่ยึดถือความเป็นตัวตนที่ถือโลภะว่าเป็นตัวตนในขณะนั้นได้ไหม ในขณะที่กำลังเห็น หมดความสงสัยในลักษณะของนามและรูปหรือยัง ในขณะที่กำลังได้ยิน หมดความสงสัยในลักษณะของนามหรือรูปหรือยัง เพราะเหตุว่าผู้เจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นผู้ที่ละความไม่รู้ ละความสงสัย ละการยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน